สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SEE SAW SEEN นะคะ วันนี้ก็มากับ Collective เนาะ เรื่องของเรื่องระหว่างฉันกับเธอ หรือเธอกับฉัน หรือเราสองคนนั่นเองนะคะ เราก็จะมาเช็คพลังงานว่าไพ่เนี่ยอยากบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้บ้างเนาะ แล้วก็เขารู้สึกยังไง เขาคิดยังไง และเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ มาดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะ ทุกราศี ราศีอะไรใดๆก็ได้สามารถดูได้หมดนะคะ ความสัมพันธ์แบบไหนก็ได้ รูปแบบไหนก็ได้ ก็เดี๋ยวก็ดูว่าไพ่จะออกมาในลักษณะไหนเนาะ ถ้าหากว่ามันตรงมันคล้ายกับสถานการณ์ของคุณก็สามารถนำไป adapt หรือว่าประยุกต์ใช้หรือรับพลังงานบวกดีๆจากไพ่นะคะ ได้เหมือนกัน ถ้าหากว่าคลิปนี้นี่โผล่ไปให้ใครเห็นเนี่ยแสดงว่าไพ่เขาอาจจะอยากให้คุณรู้ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ก็ได้ หรือว่าอาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณก็ได้นะคะ มันเป็น collective ก็คือคล้ายๆกันการดักจับพลังงานนะคล้ายกับ pick a Deck นั่นแหละ แต่ว่ามันแค่ไม่มีกองเนาะ มันก็เป็นดวงรวมๆ ดวงทั่วๆไป ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวเหมือนเดิม เพราะช่องเราก็ไม่รับดูเนาะ <laughs> นะ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งเราเนี่ยก็จะดูไพ่แบบกลับหัวกลับหางด้วย เพราะว่าเขาจะให้พลังงานที่สลับกัน แล้วก็ทำให้เราอ่านไพ่ได้กว้างมากยิ่งขึ้น ชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าความแม่นยำเนี่ยคุณอย่าไปเอาอะไรมากเลย เพราะว่ามันเป็นดวงรวมๆอ่ะ มันอาจจะคล้ายเรานิดๆหน่อยๆ หรือว่าคำแนะนำสามารถนำไปปรับใช้ได้ก็โอเคเลยนะ อ่ะ มาเริ่มต้นกันเลยจ้า เรื่องระหว่างฉันกับเธอในวันนี้เป็นไง ขอดูพลังงานหน่อย น่าจะแฮปปี้นะ ไหม <laughs> มาดูสิ เรื่องระหว่างฉันกับเธอ ควีนดาบ 10 ดาบ 10 ถ้วย <laughs> 10 เหรียญ ขออภัยด้วย Temperance กลับหัว The World กลับหัว 1 ไม้ อัศวินถ้วยนะคะ 5 เหรียญ โอเค เลิศ 5 เหรียญกลับ ว้าว 10 ถ้วย คิงเหรียญนะคะ 3 ไม้ เดี๋ยวขอดูหน่อย 1 ไม้นี่คืออะไร 4 ไม้ ยังไงอะ อันนี้เป็นเด็กถ้วยนะคะ ขออภัยด้วย <laughs> อัศวินไม้ อู้ ราชินีไม้เหรอ ใต้สำรับเป็น The Moon ทำไมอะ ขอดูหน่อยนะ The Moon คือ ยังไงสิ มันจะแฮปปี้จริงๆใช่ไหม 10 เหรียญคืออะไร เอาแล้วไง Tower ก็มา โอเค นั้น โอเค คือพลังงานในวันนี้ มองว่าน่าจะเป็นเรื่องของรักสามเศร้าเรา3คนนะ เราไม่ค่อยอยากอ่านเลย แต่ว่าไพ่ออกมาในลักษณะนี้จริงๆนะคะ ด้วยความ10เหรียญ10ถ้วย ด้วยความ สีไม้ก็มา คือมันเป็นไพ่ของครอบครัว จริงๆอ่ะ ก็คาดหวังจะให้พลังงานมันไปในทิศทางที่ดีมากๆอ่ะ คือหมายถึงว่า เอ้ย มันจะได้ลงเอยกันเหรอ อะไรเงี้ย แต่เปิดไปเปิดมา The Moon มาปุ๊บ รู้เลย นะว่า มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เพราะดูเหมือนกับ เราคิดว่า คุณน่าจะ ไม่สามารถตัดสินใจอะไรกับความสัมพันธ์นี้ได้ พลังงานสลับกันได้นะ คุณเป็นเขา เขาเป็นคุณนะคะ ลองสลับด้านกันเองเนาะ คือคุณไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ เพราะเรามองว่า ตัวคุณเนี่ยอยากที่จะเริ่มต้นกับเขามากอะเรามองว่ามันมีความคาดหวังที่จะเริ่มต้นกับคนคนนี้ได้ นะคะ แต่ด้วยสถานการณ์ที่เฮ้ยอยู่ๆอ่ะคุณก็มันมี Tower ขึ้นมาแสดงว่าคุณอาจจะไปค้นพบความลับของเขาซึ่งมันถูกเปิดเผยขึ้นนะคะแบบไม่ได้ตั้งใจว่าอ้าว เราเป็นมือที่3เหรอหรือว่ามีคนอื่นที่เป็นมือที่3เข้ามาใน ชีวิตคู่ของเราเหรออะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่อนข้างที่จะ คลอนแคลนมากๆเลยอะเหมือนกับ มันเสียสมดุลแล้วก็เหมือนตัวคุณอะอาจจะไม่รู้ว่าควรที่จะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ นะคะ เรามองว่ามันมีโอกาสที่จะจบลงนะคะเพราะว่าพอเรื่องที่มันถูกเปิดเผยเกิดขึ้นเนี่ย ครอบครัว มันเป็นสิ่งที่เขาอะ ต้องไป รับผิดชอบหรือว่าต้องไปดูแลตรงนั้นอะเหมือนเขาต้อง take action กับ คนที่เป็นที่หนึ่งคนที่แบบเป็นครอบครัวของเขามากกว่า เราที่เป็นที่สองอะไรประมาณเนี้ยคือถ้าหากว่าคุณเป็นอันดับหนึ่งของเขานะเป็นเมียหลวงเลยเนี่ยหรือว่าเป็น ผัวหลวง <laughs> นะคะก็คือเป็นคนที่หนึ่งของเขาเนี่ย เรามองว่ายังไงยังไงเรื่องมันอาจจะถูกจบ แล้วก็ถูกแก้ไขปัญหานะคะ เดี๋ยวเราขอดูนิดนึงว่าแล้วมันจะจบไปในทิศทางไหน ขอดู The World หน่อย7ถ้วย ใช่มันจะมีการเลือกเกิดขึ้นจริงๆนะคะ เขาจะเลือกคนที่ เขาจะเลือกตัดคนที่เขามองว่ามันเป็นไปไม่ได้หรือว่า อันนี้พลังงานสลับกันได้อย่างที่บอกแต่ว่าอ่านเป็นเขาแล้วกันเขาจะเลือกที่จะปล่อยคนคนนั้นไปนะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย คุณก็จะยังอยู่เพราะว่ามองแล้วเขาจะมองเห็นความเป็นครอบครัวหรือว่าโฟกัสความเป็นครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขานะคะและ ปัญหาตรงเนี้ยมันจะถูกแก้ไขเพราะว่ามันเป็น5เหรียญกลับหัวซึ่งเรามองว่ามันน่าจะเริ่มมีการพยายามแก้ไขหรือว่าพยายามทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันถูกต้อง เพราะว่า เขาอะจะพยายาม ในความสัมพันธ์นี้มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะพยายามมั่นคงกับ คนของเขาหรือว่าสิ่งที่เขามองเห็นว่ามันควรค่าแก่การรักษามากที่สุดก็คือครอบครัวของเขาหรือตัวจริงของเขานั่นเองเนาะ เพราะมันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่คนคนหนึ่ง เขาอาจจะมีลูกด้วยกันมีเด็กๆด้วยกันนะคะแต่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แต่งงานหรือว่ายังไม่ได้มี ลูกเนี่ย จริงๆแล้ว คือไพ่ครอบครัวมันขึ้นมาชัดมากเลยอะซึ่งเรามองว่าน่าจะแต่งกันแล้วซะด้วยซ้ำนะคือเขามองว่าไอ้สิ่งเนี้ยสิ่งที่เป็น10เหรียญ10ถ้วยเป็น4ไม้เนี่ยมันคือความมั่นคงมันคืออะไรที่เป็นระยะยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรสั้นๆอะไรที่มันแบบว่ามาแล้วก็ไปเนี่ยเขาก็จะเลือกที่จะปล่อยตรงนั้นไปนะคะ และเลือกคนที่เป็นคู่ของเขาอ่ะ เพราะยังไงเขาก็ไปจากกันไม่ได้ นะคะดูแล้วคนคนนี้สิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะตัด คนที่ไม่ใช่ออกไปคนที่ จะพูดยังไง เขาจะตัด choice ที่2ออกไปอ่ะ เพราะว่าเขาอ่ะ มองว่าความมั่นคงที่สุดอ่ะก็คือคนที่ เขาอยู่ด้วยแล้วเป็นครอบครัวเดียวกันกับเขา นี่คือสิ่งที่เขาจะต้องรักษาไว้ดี เป็นควีนเหรียญกับคิงเหรียญนะคะ มีไพ่ของความเป็นคู่ขึ้นมา ซึ่งเรามองว่าจะเป็นครอบครัวของเขา เพราะคนคนนี้ ดูรักครอบครัวมากๆ ถ้าหากว่า ทั้งรักครอบครัวแล้วก็ มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะรักใน หน้าตาหรือว่าชื่อเสียงของตนเองด้วยนะคะ ด้วยความเป็นคิงเหรียญอ่ะเขาน่าจะมีหน้าตาทางสังคมค่อนข้างที่จะดี หรือว่ามีตำแหน่งงานสูง หรือ มีคนรู้จักเยอะ คือเป็นคนที่ มั่งคั่ง แล้วก็มีหน้ามีตามีเงินอยู่พอสมควรอ่ะ เพราะฉะนั้นเรามองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขาจำเป็นที่จะต้องรักษาไว้ อะไรที่มันเป็นปัญหาถึงแม้ว่าตัวเขาจะเอาเข้ามาเองเนี่ย เขาจะตัดตรงนั้นไปนะคะ เราไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ในสถานะใดเหมือนกันนะคะ เราก็อ่านรวมๆ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูความคิด ของเขากันก่อนเลย ความคิดของเขา เขาคิดยังไงกับคุณ ล้างไพ่ดีกว่านะ <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้อะใช้ไพ่ขยายไปเยอะมาก มาล้างไพ่ดีกว่า ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ สักครู่นะคะทุกคนไพ่เขาใบใหญ่มาก อ่ะ ความคิดของเขาที่มีต่อคุณค่ะ คิงดาบ คิงดาบกลับหัวนะ The Star The Emperor โอเค 6เหรียญ 8เหรียญ ใต้สำรับเป็น2เหรียญนะคะ เรามองว่าความคิดของเขาเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ เขาก็ยังคือเขายังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนั่นแหละ แต่สิ่งที่เขาต้องทำอ่ะคือเขาต้องเลือกนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเขาจะเลือกไม่ได้หรือว่าไม่อยากที่จะเลือกก็ตามเนี่ย แต่เขารู้ว่าเขาอ่ะ เป็นคนที่สร้างปัญหาและจำเป็นที่จะต้องเยียวยาความสัมพันธ์นี้ด้วยตัวเขาเอง จำเป็นที่จะต้องมาแก้ไขแล้วก็จัดการปัญหาตรงเนี้ยด้วยตัวเขาเอง ตัวเขาคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถ เป็นคน แก้ไขตรงนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะเขาจะต้องทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อจะให้ สิ่งที่เขามองว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญอ่ะ ถูกรักษาเยียวยาไว้ถึงแม้ว่าตัวเขาอยากที่จะประคับประคองทั้งสองอยู่ก็ตามนะ แต่ด้วยอย่างที่บอกเลยว่าอ่ะ The Emperor ขึ้นมาชัดเจนมากๆเลย คนคนนี้ เขาน่าจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ มีหน้ามีตาทางสังคมค่อนข้างที่จะมาก มีคนรู้จักเขามากอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะรักษาหน้าตาของเขาไว้เนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอันดับที่2เลยนะเราว่า หรืออันดับที่1ซะด้วยซ้ำ มันอาจจะเป็นเหตุผลหลักๆเลยก็ได้ที่เขาพยายามทำเรื่องนี้ให้มันถูกต้อง นะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ไม่อยากจะพูดเลยนะ พูดเราจริงๆเราพูดน้อยมากเลยนะ คำว่าเห็นแก่ตัว คนคนนี้มีความเห็นแก่ตัวมากๆเลยนะ แต่ก็ยังดีนะที่เขาแบบว่า อยากที่จะ ทำให้มันถูกต้อง แต่ในความคิดของเขา เขาก็ยังอยากมีสองคนอยู่ดีอ่ะ อันนี้มันคือความเห็นแก่ตัวนะคะ มาดูความรู้สึกหน่อย <coughs> ไม่ค่อยชอบพลังงานของคนแบบนี้เท่าไหร่เลย ราชินีถ้วย The Moon ก็ยังเป็นสองเหรียญอยู่ Judgment โอ้ สองถ้วย เขาก็รักคุณนั่นแหละ แล้วก็ยังอยากมีคุณไว้ในชีวิตนะคะ แล้วเรามองว่าเขาก็คงจะแบบว่า พยายามทำทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องดราม่าน้อยที่สุด หรือว่ามีปัญหากันน้อยที่สุด แล้วก็ตัวเขาเหมือนจะพยายามชัดเจนกับคุณแล้วนะ พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นไม่หลบไม่ซ่อน เพราะว่าเขามองว่าไอ้สิ่งที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เขาได้ทำผิดพลาดลงไปแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วยังไงคุณก็ยังเป็นคู่ของเขานั่นแหละ เขาก็ยังรักคุณแล้วก็ยังอยากที่จะมีคุณต่อไปในชีวิต นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่า เขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ My mind is saying no, but my heart is saying yes. I still remember all the good time we shared together. I really wonder how you are doing. Something keep pulling me back to you. คิดได้แล้วใช่ไหม อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าคุณอยู่ใน position ไหนกันนะ ก็ลองปรับลองจูนกันดูนะคะ I'm thinking about reaching out to you. แต่ดูเหมือนกับสิ่งที่เขาบอกอะเหมือนกับคุณกับเขาอะไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันแล้วอะ Can we please start over นั่นไง ดูสำนึกผิดนะคะ I just can't seem to get over you. I'm building up the strength to contact you again. อะไรเนี่ย Someday we will together again. I want you because you all I've ever wanted. ดูปากหวานนะ <laughs> โอเค เขาบอกว่า ถึงแม้ว่าในความคิดของเขาเนี่ยจะบอกว่าไม่ แต่หัวใจของเขาอะบอกว่าใช่เลยนะคะ เขายังจำเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวดีๆที่เราเนี่ยมีร่วมกันได้เสมอ เขาสงสัยอะ แล้วก็มีความเป็นห่วงกังวลใจเหมือนกันนะว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย พยายามดึงเขากลับมาหาคุณเสมอ แล้วก็เขากำลังคิดถึงเรื่องที่จะติดต่อมาหาคุณด้วยนะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่แบบมาหาตัวเป็นๆเลยก็ได้เนาะ เขาบอกว่าเราเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งนึงได้ไหม ให้โอกาสเขาได้ไหมนะคะ เขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลยอะ ยังไงคุณก็ยังเป็นคนนั้น คนที่ใช่สำหรับเขา ตอนนี้เขาพยายามสร้างความเข้มแข็งหรือว่า เขาพยายามสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองที่จะ ติดต่อคุณมาอีกครั้งหนึ่ง เขารู้นะว่าวันหนึ่งอะเราจะต้องได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เขาต้องการคุณ เพราะ คุณเป็นสิ่งเดียวที่เขาต้องการมาโดยตลอด <sighs> ปากหวาน จริงๆ มา ดู Oracle กันหน่อยค่ะ Oracle อยากบอกอยากแนะนำอะไร คุณบ้างนะคะ Like attract like. If you long for more love, be more loving. นางฟ้าอยากบอกอยากแนะนำอะไร Romantic feelings Playfulness Religion factor ถ้าหากว่าคุณต้องการอะไรอ่ะคุณจะดึงดูดสิ่งนั้นมานะคะเหมือนกับ ถ้าหากว่าคุณต้องการรักคุณก็ต้อง ให้ความรักหรือว่าเป็นที่รักของคนคนนั้นนะก็คือต้อง ประพฤติตัวดีๆหรือว่าใส่ใจเขาเหมือนกันนะคะสุดท้ายแล้วมันก็จะดึงดูดกันเข้ามาเอง Romantic feeling เรารู้สึกว่ายังไงคนคนนี้ก็จะกลับมาพร้อมกับคำหวานๆหรือว่าการเอาใจใส่ความรักที่เขามีต่อคุณอะ อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคนคนนี้เขาดูเหมือนกับว่าสำนึกผิดจริงๆนะแล้วก็อยากทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ playfulness อะไพ่แนะนำให้คุณอะอย่าไปคิดมากหรือว่าซีเรียสกับสิ่งที่เกิดขึ้นแค่ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอดีตแล้วก็ มีความสุขไปกับ คนคนนี้หรือว่าโมเมนต์นั้นๆดีกว่านะคะดีกว่าที่เราจะต้องมานั่งเครียดว่าเฮ้ยมันจะเป็นแบบเดิมอีกไหมหรือว่ายังไง Religion factor เนี่ยมันอาจจะมีหลายๆอย่างระหว่างคุณกับเขาที่มีความแตกต่างกันนะคะ บางคนก็อาจจะหมายถึงเชื้อชาติศาสนาภาษาหรือวัฒนธรรมทัศนคติอย่างนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลองเปิดใจดูนะคะว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้เนาะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย ถ้าหากว่าเขาพยายาม มากๆจนคุณมองเห็นถึงความพยายามของเขาและคุณอยากให้อภัยเขาเนี่ยก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณเลยนะคะเราเป็นแค่คนอ่านไพ่นะคะไพ่เขาก็ทำหน้าที่ของเขาไป ส่วนตัวคุณเนี่ย ก็ต้องพิจารณาเอาเองว่าคุณจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้เนาะ โอเคค่ะ จบไปแล้วสำหรับ วันนี้นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราด้วย คอมเมนต์น่ารักน่ารักกันได้ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากช่องของเรา ขอบคุณคนที่ดูโฆษณาให้มากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจและเราก็จะเป็นกำลังใจให้คุณเหมือนกัน โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกัน EP หน้าจ้า บ๊ายบาย